สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำต้มยำปลาหมึกกันสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มีปลาหมึกไข่วันนี้เราใช้500กรัมค่ะตอนที่เราซื้อมาเนี่ยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะตอนล้างเราก็เคล้าด้วยน้ำส้มสายชูนะคะเพื่อลดกลิ่นคาวแล้วเราก็บั้งนะคะที่ตัวปลาหมึก นะคะอันนี้เราบั้งให้ปลาหมึกเราจะได้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะมีเครื่องต้มยำนะคะก็จะมีตะไคร้รากผักชีใบมะกรูดหอมแดงข่า วันนี้ต้มยำของเราเราจะใส่ใบกะเพราด้วยค่ะ ผักชีฝรั่ง พริกขี้หนูสวนพริกจินดาสีแดง มะนาว น้ำปลา ผงปรุงรส ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะเราจะมาตั้งน้ำให้เดือดกันก่อนเลยค่ะวันนี้วัตถุดิบของเราไม่กี่อย่างค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ใส่น้ำไปประมาณครึ่งหม้อค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะแล้วค่อยนำเครื่องต้มยำลงไปใส่ น้ำเริ่มเดือดแล้วใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรส วันนี้ผงปรุงรสเราใส่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราต้มให้น้ำเดือดจัดแล้วเราค่อยเอาปลาหมึกลงไปใส่ค่ะ น้ำเดือดจัดแล้วใส่น้ำปลาลงไปน้ำปลาเราใส่3ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็นำปลาหมึกไข่ลงไปใส่ค่ะ ตอนเราใส่ปลาหมึกเราจะไม่คนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคาว ปลาหมึกเขาจะสุกง่ายค่ะ รอให้ปลาหมึกสุกค่ะ เราค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ ตอนนี้หอมเครื่องต้มยำมากเลย น้ำต้มยำเราก็เริ่มเปลี่ยนสีนะคะจะมีสีแดงผสมนิดหนึ่ง ตอนนี้ปลาหมึกของเราก็สุก ใช้ได้แล้วค่ะปลาหมึกเขาจะสุกง่ายค่ะถ้าเราต้มนานเนื้อเขาจะแข็งไม่อร่อย นี่ค่ะ เราปิดแก๊สเลยค่ะเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวแล้วก็ปรุงค่ะ ถ้าใส่มะนาวตอนที่เปิดแก๊สเนี่ยเดี๋ยวจะขม เราใส่ใบกะเพราลงไปก่อนเลยค่ะ เราบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ มะนาวเราเตรียมไว้2ลูกนะคะ ผักชีฝรั่ง พริกขี้หนูสวนกับพริกจินดาสีแดงที่เราบุบไว้ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ ต้มยำปลาหมึกก็จะมีรสชาติที่เผ็ดเปรี้ยวเค็มนะคะ ถ้าใครชอบทานหวานก็เติมน้ำตาลลงไปได้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มยำปลาหมึกไข่ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำปลาหมึกไข่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ